พบกันอีกครั้งครับกับหัวข้อว่าด้วยเรื่องของภูมิศาสตร์การท่องเที่ยวประเทศไทย วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงภูมิศาสตร์ท่องเที่ยวของภาคใต้และภาคตะวันเฉียงเหนือ ซึ่งสองภาคนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียว อย่างเช่นภาพนี้ครับถ้าท่านสังเกตดีๆนี่คือความหลากหลายทางชีวภาพและความสมบูรณ์ของประเทศไทยโปรดดูตรงกลางนี่เป็นนกเงือกนะครับอยู่ที่ไหนให้ท่านถ่ายนะครับเรามาดูครับลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้เราสักหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ภาคใต้เป็นดินแดนอยู่ที่คาบสมุทรนะครับมาลายูนะครับภาคใต้นี่จะหลดลงไปตั้งแต่คอคอดกะภาคใต้ของเราเลยลึกไปถึงประเทศมาเลเซียนะครับไปสุดกันที่ชายแดนมาเลเซียตรงมาลากานะอันนี้คือคาบสมุทรมาลายูทั้งหมดนะครับถ้าประเทศไทยเราก็เริ่มแต่ชุมพรระนองนะครับไล่ยาวลงไปถึงสุดแดนประเทศไทยตรงจังหวัดสตูลทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนั่นแหละนะครับชายฝั่งเรามีสองด้านคือฝั่งตะวันออกเริ่มตั้งแต่ ชุมพรสุราษฎร์นครศรีนะครับสงขลาไปถึงปัตตานี ส่วนทางภาคตะวันตกของประเทศไทยก็ระนองพังงาภูเก็ตตรังสตูล6จังหวัดนะครับด้าม ขวานทองของไทยในภาพนี้ท่านเห็นนี่ภาพของคอคอดกะนะครับทิวเขาครับในภาคใต้เรามีทิวเขาพาดผ่านจังหวัดระนองกระบี่เรียกว่าทิวเขาภูเก็ตนะครับเชื่อมไปถึงนครศรีแล้วก็ทุ่งสงทิวเขานี่เองครับเวลาฝนตกทำให้น้ำท่วมไปที่นครศรีธรรมราชนะครับทิวเขานครศรีธรรมราชเป็นเส้นแบ่งระหว่างจังหวัดนครกับสุราษฎร์พัทลุงกับตรังและสตูลกับสงขลานะครับทิวเขาที่เรามักคุ้นกันอยู่เสมอๆตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาถึงปัจจุบันนี้นั่นคือทิวเขาสันกาลาคีรีนะครับอันนี้สำคัญเลยครับเพราะเริ่มตั้งแต่จังหวัดสตูลนะครับผ่านสงขลาเลยไปถึงยะลาและนราธิวาส อันเป็นที่ตั้งของความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศไทยนั่นคือป่าฮาราบาลานะครับของจังหวัดนราธิวาสอันนี้เป็นทิวเขาที่สำคัญของประเทศไทยนะครับ ส่วนที่ราบชายฝั่งทะเลนะครับที่ราบชายฝั่งทะเลนั้นก็จะมีด้วยกัน2ด้านนึกถึงถ้าภาคใต้เรามี2ฝั่งนะครับตะวันออกกับตะวันตกนะครับผมฝั่งทะเลของเราเริ่มตั้งแต่ชุมพรลงไปถึงนราธิวาสนะครับชุมพรไปถึงนราธิวาสนี่มีการทับถมกลางของโคลนตะกอนอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นที่ราบที่มีความกว้างมากนะครับแม่น้ำตาปีของปัตตานีเป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดนะครับมีชายฝั่งตั้งแต่ด้านอ่าวไทยจะลดลงไปถึงชุมพรเลยทีเดียวนะครับชายฝั่งนี้นะครับเป็นความหลากหลายทาง ความสมบูรณ์ทางความอุดมสมบูรณ์ทางประวัติศาสตร์ นะครับความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์ทางด้านอาหาร ถ้าพูดถึงประเทศไทยเนี่ยชุมพรเป็นจังหวัดที่โดน มหาวาตภัยอยู่หลายๆด้านแต่เป็นจังหวัดที่มีความสมบูรณ์ถ้าลองดูนะครับชุมพรนี่ปลูกอะไรก็ปลูกได้ทำมาหากินอะไรก็ทำได้เป็นจังหวัดที่มีความสมบูรณ์มากนะครับบริเวณชายฝั่งครับ บริเวณชายฝั่งเป็นที่รวมตัวของ กลุ่มเกาะขนาดใหญ่นะครับชายฝั่งอ่าวไทยของเรานะครับเริ่มตั้งแต่สมุย เกาะพะงันหมู่เกาะอ่างทองสุราษฎร์ธานี ลึกของอ่าวไทยอีกสักนิดหนึ่งจะไปภาคตะวันออกเนี่ยขอบอกถึงเกาะช้างถือว่าอยู่ในอ่าวไทยเหมือนกันนี่คือที่ราบชายฝั่งของทะเลอ่าวไทยนะครับเนี่ยอย่างเช่นภาพนี้ครับเป็นภาพของหมู่เกาะอ่างทองของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับคำขวัญของเกาะหมู่เกาะอ่างทองก็คือ เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือท่านดูเนี่ยมีเกาะจำนวนมากเลยนี่คือสุราษฎร์ธานีนะครับ อันนี้เป็นความสวยงามทางธรรมชาติที่เป็นที่ทวินหาของนักท่องเที่ยวนะครับโดย ธรรมชาติเป็นตัวกำหนดนี่คือเกาะเต่าเกาะนางยวนของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับเกาะเต่าเกาะนางยวนเนี่ยหรือตรงเกาะเต่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเกาะสามเส้าก็ว่าได้อย่างเช่นภาพบนเป็นต้นนะครับ จากเกาะเต่าแล้วนะครับต่อไปที่ราบชายฝั่งอันดามันพอตะวันออกแล้วไปดูตะวันตกกันสักนิดหนึ่งนะครับ ทั้งฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับที่ราบชายฝั่งคาบสมุทรเป็นที่ราบแบบยุบตัวนะครับภูมิประเทศจึงแตกต่างกันอย่าง แตกต่างกับฝั่งอ่าวไทยอย่างเห็นได้ชัดนะครับที่บอกเกิดการยุบตัวว่าอะไรท่านดูภูผาของระนองพังงาภูเก็ตตรังสตูลและกระบี่นะครับภูผาเขาเขานั่นสวยงามมากเป็นเขาหินปูนที่มีความอ่อนช้อยสวยงามอย่างเช่นในภาพนี้ที่ถ้ำพะนางนะครับเพราะฉะนั้นเขาทางด้านฝั่งตะวันออกภูเขาไม่สวยตะวันตกบ้านเราภูเขาสวยนะครับ ที่ราบชายฝั่งทะเลอันดามัน สำคัญเลยเกาะแห่งการท่องเที่ยวเกาะภูเก็ตมีลักษณะทางธรณีวิทยา ใหญ่ สันฐานใหญ่กว้างมากที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ด้านตะวันตกนั้นเป็นโขดหินทั้งหมดนะครับส่วนด้านตะวันออกก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งแต่ด้านตะวันออกจะไม่มีหาดทรายนะครับจะเป็นไปด้วยหาดโคลนและหาดหินนะครับในภาพนี้เป็นลักษณะที่เรียกว่าหาดสามอ่าวของจังหวัดภูเก็ตไม่เป็นตัว M เป็นตัวเงินเป็นตัวมันนี่นะครับ ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่สวยงามของจังหวัดกระบี่นะครับนั่นคือถ้ำพระนางนะครับเป็นถ้ำที่นักเที่ยวทั้งโลกรู้จักหมดนะครับ ภาพต่อไปนะครับภาพนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการท่องเที่ยวซึ่ง ภูมิศาสตร์การเที่ยวเป็นตัวกำหนดนั่นคือการปีนผาที่ถ้ำไล่เลจังหวัดกระบี่ นะครับ ต่อไปถึงที่ราบชายฝั่งอันดามันนะครับอันได้แก่ตะลุเตานะครับในเขตจังหวัดสตูล นะครับลักษณะเป็นหินทรายนะครับหินหน่วยตะลุเตามีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับนี่คือตะลุเตานี่ลักษณะเอกของตะลุเตา แล้วก็จังหวัด เกาะพะยาม นะครับต่อด้วยถ้ำเลสเดกอนดอนจังหวัดสตูลตรงนี้ถือว่าเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งเดียวของประเทศไทยที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับ สำหรับที่ถ้ำเลสเดกอนดอนนั้นนะครับ เป็นภาพแห่งความสวยงามนะครับต่อไปเราว่าด้วยเรื่องของภูมิศาสตร์ท่องเที่ยวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นลักษณะของภูเขา เป็นแหล่งทางธรณีวิทยาเป็นภูเขาเก่านะครับมีทิวเขาอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นทิวเขาพนมดงรักนะครับทิวเขาดงพญาเย็นนะครับมีที่ราบแอ่งกระทะอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นภูกระดึงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลักษณะภูมิประเทศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นนะครับเป็นทิวเขาหินหน่วยภูพานนะครับเป็นเขาเตี้ยๆเริ่มแต่สกลกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับไปถึงอุดรธานีเลยก็ว่าได้นะครับที่ราบริมน้ำโขง นะครับที่ราบแอ่งโคราชนะครับที่ราบแอ่งสกลนครอุทยานธรณีโคราชหินเควสตาโคราชเป็นต้นนะครับอย่างในภาพนี้นะครับเป็นภาพของ 3,000 โบกนะครับของจังหวัด อุบลราชธานีนะครับภาพนี้เป็นภาพของภูผาเทิบของจังหวัดมุกดาหารเกิดจากการกัดเซาะของชั้นดินและเปลือกลอกสายลมและแสงแดดเป็นต้นครับเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำเสนอไปตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวว่าด้วยเรื่องของภูมิศาสตร์การท่องเที่ยวของภาคใต้และภาคตะวันเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของไทยครับ